ค่ะประเด็นที่เราต้องพูดคุยกันในวันนี้ก็คือ ประเด็นร้อนๆเนาะตู่ก็จะมาช่วงที่มีประเด็นร้อนๆนะคะ ช่วงนี้เป็นเรื่องของอะไรคะเรื่องของน้ำทงน้ำท่วม แล้วก็เรื่องของสาธารณภัยขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพวกที่พวกเราเจอกันประจำแล้วก็มีปัญหาค่ะ ปัญหาไม่ใช่เฉพาะเรื่องของการใช้ระเบียบนะคะ มีปัญหาเรื่องของการจัดซื้อจ้างที่มาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เพราะฉะนั้นอ้าวเขามา <laughs> เขามาเบิ่งเด้อ อ่ามันก็จะมีเรื่องของการจัดหาพัสดุครุภัณฑ์มีการดำเนินการจัดหานั่นโน่นนี่ แล้วก็มีเรื่องของการใช้งบประมาณเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ อ่าตู่บอกไว้เลยว่าช่วงนี้นะคะ ถ้าเป็นไปได้เนาะกรณีสาธารณภัยเนาะ กรณีสาธารณภัยพวกเราคิดไว้เลย คิดไว้เลยในสมองพวกเราเรื่องของการช่วยเหลือประชาชนเนี่ย มันเป็นเรื่องของการใช้ระเบียบ ระเบียบพวกเราออกมาใช้ใช้เพื่อ อะไรคะเพื่อตอบสนองความต้องการเพื่อช่วยเหลือประชาชนของพวกเรานะคะ ใช้ระเบียบการช่วยเหลือประชาชนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ แล้วก็แก้ไขเพิ่มเติมปี หกสิบเอ็ด ทีนี้ในเรื่องของการช่วยเหลือประชาชนเนี่ย มันก็จะสอดคล้องในการดำเนินการจัดหาพัสดุด้วย เพราะฉะนั้นให้พวกเรา ต้องอะไรล่ะ ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพวกเรานี่ต้องพึงระมัดระวังแล้วก็พึงนะ <laughs> ไม่ใช่พึงนะ พึงเร่งรีบที่จะใช้ระเบียบในการจัดหาพัสดุนะคะในการที่จะดำเนินการช่วยเหลือประชาชนของพวกเราด้วยนะคะแล้วก็ระเบียบในการช่วยเหลือประชาชนด้วย และก็สำคัญก็คือให้พวกเรารู้ด้วยว่าพวกเราต้อง มีการตระหนักนะคะในการช่วยเหลือประชาชนของพวกเราในการเร่งด่วนฉุกเฉินจำเป็นอะไรก็ตามนะคะ เพราะฉะนั้นย้อนไปดูที่ระเบียบเรื่องของการช่วยเหลือประชาชนในกรณีที่ ประสบเรื่องของสาธารณภัย สาธารณภัยก็คือช่วงนี้ก็คือน้ำท่วมเป็นสาธารณภัยไหมคะเป็นเขาเรียกว่าอุทกภัย เพราะฉะนั้นอุทกภัยเนี่ยนะคะตามระเบียบช่วยเหลือประชาชนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะข้อหกวรรคหนึ่ง ก็จะเป็นการในการช่วยเหลือประชาชนในกรณีที่ ในเรื่องของการดำรงชีพในการป้องกันคุ้มครองชีวิตนะในการช่วยเหลือ พี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นพวกเราก็ไปดูในระเบียบช่วยเหลือประชาชนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะวรรคหนึ่งจะกำหนดไว้ว่าเราสามารถช่วยเหลือประชาชนในกรณีใดบ้าง ทีนี้ เขาก็จะไปสอดคล้องในเรื่องของการช่วยเหลือประชาชนนะคะ ตามระเบียบข้อ สิบแปด สิบแปด นี่ก็คือเป็นอำนาจของท่านนายกแล้วค่ะ ท่านนายกก็จะอำนาจของท่านก็จะ ช่วยเหลือประชาชนในกรณีที่ นี่แหละค่ะ ตามระเบียบข้อหกวรรคหนึ่งนั่นนั่นก็คือคุ้มครองชีวิตป้องกันพยันตรายพยันตรายกรณีฉุกเฉินเร่งด่วนจำเป็นในการช่วยเหลือประชาชนทุกอย่างนะคะอันนี้เป็นอำนาจของท่านนายกในการที่จะช่วยเหลือประชาชนนะคะแล้วก็ท่านนายกก็จะมีอำนาจในการใช้งบกลาง งบกลางประเภทเงินสำรองจ่ายอย่างเงี้ยนะคะในการช่วยเหลือประชาชนอันนี้ สภาหน่วยงานอื่นก็ไม่ต้องมากังวลนะคะที่ท่านนายกจะใช้งบประมาณตัวนี้นะคะเหตุเพศภัยต่างๆในเรื่องของการช่วยเหลือประชาชนในกรณีที่เป็นสาธารณภัยนะคะเป็นอำนาจของท่านนายกนะคะระเบียบก็จะกำหนดไว้ว่า แม้จะเกิดเหตุนะคะเกิดเหตุในกรณีที่นะคะระเบียบข้อเจ็ดนะคะเกิดเหตุในกรณีที่นะคะมีการประกาศเขตสาธารณภัยหรือไม่ประกาศเขตสาธารณภัยก็ตาม องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถช่วยเหลือประชาชนได้ นะในการช่วยเหลือประชาชนในครั้งนี้ก็พวกเรานะคะระเบียบก็จะกำหนดไว้ที่ระเบียบข้ออะไรคะ ข้อสิบหกวงเล็บหนึ่ง สิบหกวงเล็บหนึ่งนี้ในการช่วยเหลือประชาชนในกรณีเกิดสาธารณภัยสาธารณภัยก็คือฝนตกฟ้าร้อง ตอนนี้นะคะน้ำท่วมนี่นะคะก็เขาให้อิงค่าใช้จ่ายตามระเบียบกระทรวงการคลังนะคะทีนี้ระเบียบกระทรวงการคลังก็ให้พวกเราไปอิงเรื่องของหลักเกณฑ์นะคะ หลักเกณฑ์ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการใช้เงินทดลองใช้การเกี่ยวกับอุบัติภัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพิ่งออกมาใหม่ๆนะครับช่วงเดือนอะไรนะช่วงเดือน พฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพราะฉะนั้น เราจะช่วยเหลือประชาชนในด้านใดบ้างด้านการดำรงชีพด้านสาธารณภัยด้าน เกษตร ด้านอะไรบ้างเอ้ยตูจำไม่ได้นะคะมันเยอะนะเพราะฉะนั้นหลักเกณฑ์เนี้ยพวกเราไปดูในหลักเกณฑ์การ ช่วยเหลือประชาชนในการใช้เงินทดลองราชการเกี่ยวกับอุบัติภัยของกระทรวงการคลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เพราะระเบียบนะคะช่วยเหลือประชาชนของพวกเราในระเบียบข้อ สิบหก วงเล็บหนึ่งในกรณีที่เกิดสาธารณภัยเราสามารถอิงไปใช้เรื่องของหลักเกณฑ์ของกระทรวงการคลังได้เพราะฉะนั้น พวกเราก็ต้องดูด้วยว่าทีนี้มันมีปัญหาเรื่องของประเด็นว่า อะไรนะ ประเด็นว่ากรณีที่พวกเราเนี่ยในเรื่องของการตั้งจ่ายงบประมาณอันนี้เกี่ยวกับงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเลยนะคะ เรื่อง เกี่ยวกับครุภัณฑ์ค่ะ ครุภัณฑ์ ที่จะมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนของพวกเรานะคะในกรณีที่เกิดสาธารณภัยอย่างเงี้ย พวกเราต้องตั้งในแผนพัฒนาท้องถิ่นไหม พวกเราต้องตราในข้อบัญญัติไหมตัวนี้เออตัวนี้เออตัวนี้ไม่ต้องนะ ตัวนี้ไม่ต้องค่ะตัวนี้คือ อ่ามันเป็นข้อยกเว้นของ ระเบียบแล้วก็มีหนังสือสั่งการหลายๆอย่างเนาะมีหนังสือสั่งการอ่ามหาไทย ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์จุดสาม ทับ ว ศูนย์สามห้าเจ็ด แล้วก็มีคำว่านิยามของโครงการพัฒนาตามหนังสือสั่งการว ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์จุดสาม ทับ ว สองเก้าสามหนึ่ง นะคะพวกนี้พวกเราก็ลองไปค้นดูหนังสือว่าทำไม พวกเราต้องไม่มีอยู่ในแผนพัฒนาท้องถิ่น ต้องไม่ตราในข้อบัญญัติ เพราะมันเป็นข้อยกเว้นในกรณีที่เกิดสาธารณภัย ท่านนายกสามารถนะคะใช้งบกลางประเภทเงินสำรองจ่ายดำเนินการจัดหาพัสดุลักษณะนี้รวมทั้งอะไรคะรวมทั้งครุภัณฑ์วัสดุครุภัณฑ์ต่างๆ ที่เกี่ยวกับการป้องกันควบคุม เกี่ยวกับ กรณีที่เกิดสาธารณภัยนะคะยิ่งช่วงนี้ก็คือ อ่าอะไรคะ เกี่ยวกับวาตเอ้ยไม่ใช่วาตภัยนะโอ้วาตภัยคือคือลมค่ะ ช่วงนี้ก็คืออะไรคะน้ำท่วม เพราะฉะนั้นนะคะเป็นอำนาจท่านนายกในการที่จะใช้งบประมาณในการช่วยเหลือประชาชน ตามระเบียบช่วยเหลือประชาชนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แก้ไขเพิ่มเติมปี หกสิบเอ็ด นะคะ ข้อ หก อ่าวรรคหนึ่งแล้วก็ข้อเจ็ดก็ไปดูแล้วก็ข้อสิบหกแล้วก็ข้อสิบ เอ่อข้อสิบแปด เป็นอำนาจของท่านนายกที่จะดูแลช่วยเหลือประชาชนในเรื่องของงบประมาณก็ อ่าอนุมัติเบิกจ่ายเงินงบกลางประเภทเงินสำรองจ่ายได้เลยเป็นอำนาจท่านนายกรวมทั้งครุภัณฑ์ นะคะต่างๆที่ต้องใช้ในโครงการที่เกี่ยวกับการป้องกันอะไรคะ ป้องกันเกี่ยวกับ อุทกภัยในครั้งนี้นะคะ ฝากไว้ให้พี่น้องประชาชน แล้วก็ พี่น้องท้องถิ่นของพวกเราในเรื่องของการใช้ระเบียบ ถ้าไม่แน่ใจเดี๋ยวก็ติดต่อกับตู่อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวตู่ จดไว้แล้วก็ไม่ก็ติดตามหน้า เฟซบุ๊ก ตู่ได้ตู่มีคำตอบให้ตลอดนะคะโอเคนะคะ ขอบคุณนะคะ เร่งช่วยเหลือประชาชนเพื่อให้พี่น้องประชาชนของพวกเราได้ รับอะไรคะได้รับความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนขอบคุณมากๆค่ะในช่วงนี้ฝนตกฟ้าร้องน้ำท่วมแล้วค่ะ